คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า วันวันหนึ่ง เวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน อยากทำอะไรตั้งหลายอย่าง แต่ก็ไม่เคยทำสำเร็จสักที รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่คอยฉุดรั้งศักยภาพที่แท้จริงของคุณเอาไว้ ถ้าผมบอกว่ามีวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้น มีพลังงานล้นเหลือ มีสมาธิจดจ่อ และปลดล็อกความสำเร็จในแบบที่คุณเองก็อาจคาดไม่ถึง ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการตื่นนอน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด แล้ววันนี้ผมมีเข็มทิศดีๆ จากหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่า The 5 AM Club ตื่นก่อนเวลาพลิกชะตาชีวิตมาฝากครับ ที่จะเผยความลับว่าทำไมคนบางคนถึงประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง และคุณจะลองทำดูเพื่อให้เป็นแบบนั้นได้อย่างไร
ลองทำดู Just Try It Podcast.
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องลองทำดู Just Try It Podcast ที่จะนำสาระสำคัญจากหนังสือดีๆ มาย่อยให้คุณฟังแบบเข้าใจง่าย และพร้อมนำไปลองทำดูได้ทันทีสำหรับในตอนนี้เราจะมาดำดิ่งสู่แก่นความคิดจากหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ และมีคนพูดถึงกันทั่วโลก นั่นก็คือ The 5 AM Club ตื่นก่อนเวลาพลิกชะตาชีวิต หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า The 5 AM Club Own Your Morning Elevate Your Life โดยคุณโรบินชามาครับ หนังสือเล่มนี้เหมาะมาก ๆ ครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาวิธีพัฒนาตนเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ต้องการสร้างวินัยและความสำเร็จในระยะยาว หรือรู้สึกว่าเวลา 24 ชั่วโมงไม่เคยพอ และอยากบริหารจัดการเวลาในตอนเช้าให้ดีขึ้น เพราะมันไม่เพียงแค่ให้แนวคิด แต่ยังให้เครื่องมือที่เราจะเอาไปลองทำดู เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ โดยเฉพาะการเริ่มต้นวันที่ทรงพลังและมีสมาธิครับ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่าหนังสือ The 5 AM Club เล่มนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง ทำไมคุณโรบินชามาถึงน่าเชื่อถือ พร้อมแกะ 4 แนวคิดสำคัญที่คุณเอาไปปรับใช้ได้เลย ตั้งแต่ชั่วโมงแห่งชัยชนะ สูตรลับ 20-20-20 การดูแลอาณาจักรภายในทั้ง 4 ไปจนถึงกระบวนการสร้างนิสัยให้สำเร็จ และแน่นอนครับ อาจจะมีเรื่องเล่าดีๆ จากในเล่มมาฝากกันด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
ก่อนอื่นเลย หนังสือ The 5 AM Club เล่มนี้ พูดถึงปรัชญาและวิธีการที่ว่า การตื่นนอนตอนตี 5และอุทิศ1ชั่วโมงแรกของวัน ให้กับกิจวัตรที่พัฒนาตนเองใน 3 ด้านสำคัญ คือร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างมหาศาล มันไม่ใช่แค่การตื่นเช้าครับ แต่มันคือการเป็นเจ้าของยามเช้า เพื่อยกระดับชีวิตอย่างแท้จริง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้มาในรูปแบบตำราวิชาการจ๋าๆนะครับ แต่เล่าผ่านเรื่องราวของตัวละครที่น่าติดตามทำให้เราเข้าใจแนวคิดต่างๆ ได้ง่ายและสนุกยิ่งขึ้น ที่หนังสือเล่มนี้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง และเป็นหนังสือที่ผมอยากแนะนำก็เพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์ความต้องการพัฒนาตนเอง ในยุคที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบ และสิ่งรบกวนสมาธิได้อย่างตรงจุดและเข้าใจง่าย ผู้คนมากมายทั่วโลกได้พิสูจน์แล้วว่า แนวทางในหนังสือเล่มนี้มันใช้ได้ผลจริง ๆ ครับทำให้พวกเขามี productivity หรือผลิตภาพสูงขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น และที่สำคัญคือมีความสุขและความสงบในชีวิตมากขึ้นด้วย คุณโรบินชามา ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ คือหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะผู้นำและการพัฒนาศักยภาพบุคคลที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกครับ เขาเป็นนักเขียนที่มียอดขายหนังสือหลายล้านเล่มทั่วโลก เช่น The Monk Who Sold His Ferrari หรือพระผู้ขาย Ferrari ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ด้วยประสบการณ์การทำงานกับมหาเศรษฐี CEO และบุคคลผู้มีชื่อเสียงมากมายทำให้เขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องหลักการสร้างความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืน และนั่นทำให้มุมมองและคำแนะนำในหนังสือ The 5 AM Club เล่มนี้น่าเชื่อถือและนำไปปรับใช้ได้จริงครับ ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญของหนังสือ The 5 AM Club เล่มนี้ในประโยคเดียว ผมคิดว่ามันคือการตื่นตี 5และใช้ชั่วโมงแห่งชัยชนะ ผ่านสูตร 20 20 20 เพื่อพัฒนาตนเองในทุกมิติ คือกุญแจสู่การปลดล็อกศักยภาพสูงสุด และสร้างชีวิตที่ไม่ธรรมดาครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงแนวคิดเด็ด ๆ ที่ผมคัดมาฝากจากหนังสือ The 5 AM Club เล่มนี้กันเลยดีกว่าครับ แนวคิดแรกที่ผมคิดว่าทรงพลังมาก และเป็นพื้นฐานสำคัญก็คือ The Victory Hour หรือชั่วโมงแห่งชัยชนะนี้ พูดถึงว่า 1 ชั่วโมงแรกหลังจากที่คุณตื่นนอน โดยเฉพาะเวลา 5 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา คือช่วงเวลาทองคำของวันครับ คุณโรบินชามาเน้นย้ำว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่โลกยังเงียบสงบ ปราศจากสิ่งรบกวน สมองของเรายังปลอดโปร่ง มีพลังงานและความคิดสร้างสรรค์สูง การใช้เวลา1ชั่วโมงนี้เพื่อตัวคุณเองอย่างมีคุณภาพ จะเป็นการตั้งต้นวันที่ยอดเยี่ยม และส่งผลดีไปตลอดทั้งวัน เหมือนกับการชนะสงครามเล็กๆ ตั้งแต่เช้าตรู่ทำให้คุณรู้สึกควบคุมชีวิตตัวเองได้ และมีพลังในการเผชิญหน้ากับทุกสิ่งครับ ทำไมต้องตี 5เพราะมันเป็นช่วงเวลาก่อนที่ความวุ่นวายของวันจะเริ่มต้น ก่อนที่อีเมลจะเด้ง ก่อนที่โซเชียลมีเดียจะดึงความสนใจ มันคือความสันโดษอันศักดิ์สิทธิ์ Sanctity of Solitude ที่จะทำให้คุณได้โฟกัสกับตัวเองอย่างแท้จริงครับ
ในหนังสือ The 5 AM Club คุณโรบินชามาได้เล่าผ่านตัวละครของมหาเศรษฐีลึกลับคนหนึ่ง ชื่อว่าสโตนไรลี่ที่ได้ถ่ายทอดปรัชญานี้ให้กับตัวละครเอกอีกสองคน คือ ศิลปินผู้สิ้นหวัง และผู้ประกอบการหญิงที่กำลังสับสน พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะตื่นตอนตี 5และใช้ชั่วโมงแรกของวันเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไร การมีชั่วโมงแห่งชัยชนะเป็นของตัวเอง จะช่วยยกระดับชีวิตในทุกๆด้านได้จริง แล้วเราจะเอาแนวคิดชั่วโมงแห่งชัยชนะนี้มาลองทำดูในชีวิตของเราได้ยังไงบ้าง 1. ลองตั้งนาฬิกาปลุกให้เร็วขึ้นกว่าเดิมทีละน้อยครับ อาจจะเริ่มจาก 15-30 นาทีก่อนก็ได้ จนกระทั่งคุณสามารถตื่นตอนตี 5ได้อย่างสบายๆ โดยไม่รู้สึกทรมาน 2. เตรียมตัวตั้งแต่คืนก่อนนอนครับ จัดเสื้อผ้าสำหรับออกกำลังกาย หรือหนังสือที่จะอ่านไว้ให้พร้อม เพื่อลดอุปสรรคในตอนเช้า 3. เมื่อตื่นแล้วลุกจากเตียงทันทีครับ อย่ากดสนูสเด็ดขาด การชนะใจตัวเองตั้งแต่ลืมตา คือชัยชนะแรกของวัน เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทำไมชั่วโมงแรกของวันถึงสำคัญขนาดนี้คำถามต่อมาคือ แล้วใน1ชั่วโมงนั้นเราควรจะทำอะไรบ้างล่ะ นี่จึงเป็นที่มาของแนวคิดที่ 2 ครับ นั่นก็คือ สูตร 20 20 20 นี้ครับ สูตร 20 20 20 นี้พูดถึงว่าเราควรแบ่งชั่วโมงแห่งชัยชนะ หรือ 60 นาทีแรกของวันออกเป็น 3 ส่วน ส่วนละ 20 นาที เพื่อดูแลตัวเองใน 3 มิติสำคัญ ได้แก่ ช่วงที่ 1 20 นาทีแรก 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 20 นาที Move เคลื่อนไหว เน้นการออกกำลังกายที่ทำให้เหงื่อออกครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง กระโดดเชือก HIIT เต้นแอโรบิก หรือโยคะแบบเร็วๆ การออกกำลังกายอย่างหนักในช่วงเช้า จะช่วยขับสารพิษ เพิ่มระดับโดพามีนและเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขและแรงจูงใจ ลดคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียด และปลุกพลังงานให้ร่างกายตื่นตัวพร้อมสำหรับวันใหม่ ช่วงที่ 2 20 นาทีถัดมา 5 นาฬิกา 20 ถึง 5 นาฬิกา 40 นาที Reflect ใคร่ครวญ หลังจากร่างกายได้เคลื่อนไหวแล้ว ก็ถึงเวลาของความสงบภายในครับ ใช้เวลานี้ในการทบทวนเป้าหมายชีวิต วางแผนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน เขียนบันทึก Journal เพื่อสำรวจความคิดความรู้สึก หรือทำสมาธิ meditation เพื่อฝึกสติและสร้างความสงบในจิตใจ ช่วงเวลานี้จะช่วยให้คุณมีทิศทางที่ชัดเจน และลดความสับสนวุ่นวายในหัวครับ ช่วงที่ 3 20 นาทีสุดท้าย 5 นาฬิกา 40 ถึง 6 โมงเช้า Grow เติบโต ปิดท้ายชั่วโมงแห่งชัยชนะด้วยการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองครับ อ่านหนังสือดีๆ ฟังพอดแคสต์สร้างแรงบันดาลใจ เรียนคอร์สออนไลน์สั้นๆ หรือศึกษาทักษะใหม่ๆ ที่คุณสนใจ การเติมอาหารสมองในช่วงเวลานี้ จะช่วยให้คุณมีความรู้ที่เฉียบคมขึ้น มีมุมมองที่กว้างไกล และเติบโตขึ้นในทุกๆวัน ในหนังสือ ตัวละครได้ถูกสอนให้ปฏิบัติตามสูตร 20 20 20 นี้อย่างเคร่งครัด และพวกเขาค่อยๆ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง จากคนที่เคยเฉื่อยชา ก็กลายเป็นคนที่มีพลังงาน จากคนที่เคยสับสน ก็กลายเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน จากคนที่ไม่เคยมีเวลาให้ตัวเอง ก็กลายเป็นคนที่ได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นทุกวัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างนี้มัน work จริง ๆ ครับ ถ้าเราตั้งใจทำมัน แล้วเราจะเอาสูตร 20 20 20 นี้มาลองทำดูในชีวิตของเราได้ยังไงบ้าง 1. Move ลองเริ่มจากกิจกรรมที่คุณชอบและทำได้ง่ายๆก่อนครับ อาจจะเป็นการเปิดคลิปเต้นตามใน YouTube 20 นาที หรือออกไปวิ่งเหยาะๆแถวบ้าน สิ่งสำคัญคือทำให้หัวใจเต้นแรงและได้เหงื่อ 2. Reflect หาที่เงียบๆ ลองเขียนขอบคุณ 3 สิ่งในชีวิต หรือวางแผน 3 สิ่งสำคัญที่ต้องทำให้สำเร็จในวันนี้ หรือจะลองนั่งสมาธิแค่ 5-10 นาทีก่อนก็ได้ครับ ค่อยๆ เพิ่มเวลาไป 3. Grow เลือกหนังสือที่อยากอ่านมานานแล้ว แต่ไม่มีเวลาสักที อ่านวันละ 20 นาที หรือฟังพอดแคสต์สรุปหนังสือแบบนี้ก็ได้ครับ แค่วันละนิดแต่สม่ำเสมอจะเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่แน่นอน เมื่อเรามีเครื่องมืออย่างสูตร 20 20 ในการสร้างชั่วโมงแห่งชัยชนะแล้ว หนังสือเล่มนี้ยังได้พูดถึงอีกหนึ่งแนวคิดที่สำคัญมาก ๆ ในการพัฒนาตนเองแบบองค์รวม นั่นก็คือ The Four Interior Empires หรืออาณาจักรภายในทั้ง 4 พูดถึงว่าการที่จะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมและมีความสุขอย่างแท้จริงได้นั้น เราต้องดูแลและพัฒนาอาณาจักรทั้ง 4 ด้านภายในตัวเราให้แข็งแกร่งครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Mindset ชุดความคิด เกี่ยวข้องกับความคิด สติปัญญาและทัศนคติของเรา การพัฒนา mindset คือการฝึกฝนให้คิดบวก มี growth mindset หรือความคิดที่เชื่อว่าตัวเองพัฒนาได้ และมีทัศนคติที่พร้อมเรียนรู้และเผชิญหน้ากับความท้าทาย Heart set พลังใจ เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ความรู้สึก และความสัมพันธ์ของเรา การพัฒนา Heart set คือการฝึกจัดการอารมณ์ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น Empathy รู้จักให้อภัย และสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและกับตัวเอง Health Set สุขภาพกาย เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายและความแข็งแรงทางกายภาพ การพัฒนา Health Set คือการดูแลเรื่องอาหารการกิน การออกกำลังกายสม่ำเสมอ และการพักผ่อนที่เพียงพอ ร่างกายที่แข็งแรงคือรากฐานของพลังงานและความสดใสครับ Soul Set พลังจิตวิญญาณ เกี่ยวข้องกับความหมาย คุณค่า และเป้าหมายในชีวิต การพัฒนา Soul Set คือการเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน ค้นหาสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย อาจจะเป็นการทำสมาธิ การอยู่กับธรรมชาติ หรือการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น คุณ Robin Sharma เน้นว่าเราไม่สามารถละเลยอาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่งได้ เพราะทั้ง 4 ด้านนี้เชื่อมโยงกัน การตื่นเช้าและทำกิจกรรมตามสูตร 20 20 20 ก็คือหนึ่งในวิธีการที่ยอดเยี่ยมในการบ่มเพาะอาณาจักรทั้ง 4 นี้ไปพร้อมๆ กันครับ ในหนังสือ The 5 AM Club ตัวละครหลักได้เรียนรู้ที่จะใส่ใจกับอาณาจักรทั้ง 4 นี้ ผ่านคำสอนของสโตนไรลี่ เช่น การออกกำลังกาย move ในตอนเช้าก็เพื่อ health set การใคร่ครวญ reflect ก็เพื่อพัฒนา mindset และ soul set และการเรียนรู้ grow ก็ช่วยเสริม mindset การเข้าใจและดูแลอาณาจักรทั้ง 4 นี้ ช่วยให้พวกเขาไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ยังพบความสุขและความสงบที่แท้จริงในชีวิต แล้วเราจะเอาแนวคิดอาณาจักรภายในทั้ง 4 นี้มาลองทำดูในชีวิตของเราได้ยังไงบ้าง 1. Mindset ลองฝึกพูด affirmations หรือคำยืนยันเชิงบวกกับตัวเองทุกเช้า หรือเมื่อเจอเรื่องลบๆ ให้ลองมองหาแง่มุมดีๆ หรือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ 2. Heart set ฝึกแสดงความขอบคุณต่อสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต หรือลองทำความดีเล็กๆ น้อยๆ ให้คนอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน หรือแค่ส่งข้อความให้กำลังใจเพื่อนหรือคนในครอบครัว 3. Health set นอกจากการออกกำลังกายตอนเช้า ลองใส่ใจกับการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น ดื่มน้ำให้เพียงพอ และพยายามนอนหลับให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน 4. Soul set ลองใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองสัก 5-10 นาทีต่อวัน อาจจะฟังเพลงบรรเลงที่ช่วยให้ผ่อนคลาย หรือเขียนบันทึกถึงสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม หรือแม้แต่การเดินเล่นในสวนสาธารณะก็ช่วยได้ครับ เมื่อเราเข้าใจถึงความสำคัญของชั่วโมงแห่งชัยชนะ รู้สูตร 20 20 20 และตระหนักถึงการดูแลอาณาจักรภายในทั้ง 4 แล้ว สิ่งสำคัญถัดมาก็คือ เราจะสร้างนิสัยการตื่นเช้า และทำสิ่งเหล่านี้ให้มันกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติ และยั่งยืนได้อย่างไร นี่คือที่มาของแนวคิดสุดท้ายครับ Habit Installation Protocol หรือกระบวนการสร้างนิสัย นี้พูดถึงว่าการสร้างนิสัยใหม่ให้ฝังรากลึกและกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานั้น ต้องใช้เวลาและความเข้าใจในกระบวนการครับ คุณ Robin Sharma บอกว่า โดยเฉลี่ยแล้วจะใช้เวลาประมาณ 66 วัน ในการทำให้นิสัยใหม่แข็งแกร่งจนเป็นอัตโนมัติ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ระยะ ระยะละ 22 วัน ระยะที่ 1 The Destruction Stage ช่วงทำลาย 22 วันแรก เป็นช่วงที่ยากที่สุดครับ เราต้องต่อสู้กับนิสัยเก่าๆ ความเคยชินเดิมๆ อาจจะรู้สึกฝืนใจ ท้อแท้ อยากล้มเลิก แต่สำคัญมากที่เราต้องอดทนและผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ ระยะที่ 2 The Installation Stage ช่วงติดตั้ง 22 วันถัดมา เป็นช่วงที่เริ่มรู้สึกง่ายขึ้นเล็กน้อย เริ่มเห็นความคืบหน้า แต่ก็ยังต้องใช้ความพยายามและความมุ่งมั่นอยู่ สมองเริ่มสร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆ เกี่ยวกับนิสัยใหม่นี้ ระยะที่ 3 The Integration Stage ช่วงผสานรวม 22 วันสุดท้าย นิสัยใหม่เริ่มกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติทำได้โดยไม่ต้องคิด ไม่ต้องฝืนใจอีกต่อไป มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนคุณแล้ว นอกจากนี้ยังมีแนวคิดเรื่อง The Twin Cycles วงจรคู่ขนาน คือ The High Excellence Cycle วงจรแห่งความเป็นเลิศที่เราทุ่มเทสร้างผลงานและพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ สลับกับ The Deep Refueling Cycle วงจรแห่งการฟื้นฟูอย่างล้ำลึก คือการพักผ่อนที่มีคุณภาพ เพื่อให้เรามีพลังกลับมาสร้างความเป็นเลิศได้อย่างยั่งยืนครับ การตื่นเช้าทำกิจกรรม 20-20-20 คือส่วนหนึ่งของ High Excellence Cycle และการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ก็คือ Deep Refueling Cycle ที่สำคัญมากครับ ในหนังสือ ตัวละครได้ผ่านกระบวนการ 66 วันนี้ในการสร้างนิสัยตื่นตี 5 พวกเขาเผชิญกับความยากลำบากในช่วงแรก แต่ด้วยการสนับสนุนซึ่งกันและกัน และความเข้าใจในกระบวนการ พวกเขาก็สามารถสร้างนิสัยใหม่นี้ได้สำเร็จ และเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างชัดเจน แล้วเราจะเอากระบวนการสร้างนิสัยนี้มาลองทำดูในชีวิตของเราได้ยังไงบ้าง 1. ให้คำมั่นสัญญากับตัวเอง Commitment ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะทำนิสัยใหม่นี้ เช่น ตื่นตี 5ต่อเนื่องอย่างน้อย 66 วัน ทำเครื่องหมายบนปฏิทิน หรือใช้แอปติดตามนิสัยช่วยก็ได้ครับ 2. เข้าใจและยอมรับความยากลำบากในช่วงแรก เมื่อรู้ว่า 22 วันแรกมันจะยาก ก็เตรียมใจรับมือครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้ถ้ามันรู้สึกฝืน บอกตัวเองว่านี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการ 3. หา accountability partner ชวนเพื่อนหรือคนในครอบครัวมาทำด้วยกัน หรือบอกเป้าหมายของคุณให้พวกเขารู้ เพื่อให้มีคนคอยให้กำลังใจและติดตามผล 4. ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จในแต่ละช่วง อาจจะเป็นรางวัลเล็กๆ น้อยๆ เมื่อผ่าน 22 วันแรก หรือ 44 วัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองครับ 5. อย่าลืมวงจรแห่งการฟื้นฟู ให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่มีคุณภาพ เพราะถ้าพักผ่อนไม่พอ การตื่นเช้าและการสร้างนิสัยใหม่ก็จะยากขึ้นมากครับ และนั่นคือ 4 แนวคิดสำคัญจากหนังสือ The 5 AM Club ที่ผมอยากจะเน้นย้ำครับ ตั้งแต่การตื่นเช้าในชั่วโมงแห่งชัยชนะ การใช้สูตร 20-20-20 การดูแลอาณาจักรภายในทั้ง 4 และกระบวนการสร้างนิสัยให้สำเร็จ ต่อไปผมมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจจากในเล่ม เพื่อให้เห็นภาพรวมของปรัชญาเหล่านี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ นอกจากแนวคิดดีๆ ที่เราคุยกันไปแล้ว ในหนังสือ The 5 AM Club เล่มนี้ มีโครงเรื่องหลักที่น่าติดตามมากครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ปรัชญาของหนังสือเข้าถึงง่ายและสร้างแรงบันดาลใจ เรื่องนี้เกี่ยวกับคน 3 คนครับ คนแรกคือศิลปินหนุ่มที่กำลังรู้สึกหมดไฟ สิ้นหวัง และผลงานไม่เป็นที่ยอมรับ คนที่สองคือผู้ประกอบการหญิงที่บริษัทของเธอกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก จนเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งคู่บังเอิญได้ไปร่วมงานสัมมนาของปรมาจารย์ด้านการพัฒนาตนเองท่านหนึ่ง ซึ่งที่นั่นพวกเขาได้พบกับมหาเศรษฐีลึกลับ ที่ดูเหมือนจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับความสำเร็จและความสุขในชีวิต มหาเศรษฐีคนนี้ชื่อว่าสโตนไรลี่ได้ยื่นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธให้กับศิลปินและผู้ประกอบการ นั่นคือการเดินทางไปเรียนรู้เคล็ดลับการใช้ชีวิตและการทำงานจากเขาโดยตรง ณคฤหาสน์ส่วนตัวของเขาที่เกาะมอริเชียส ตลอดการเดินทางและการใช้ชีวิตอยู่กับคุณไรลี่ ทั้งสองคนได้ถูกปลุกให้ตื่นตอนตี 5ทุกวัน และได้เรียนรู้ปรัชญาของ The 5 AM Club รวมถึงสูตร 20 20 20 และแนวคิดอื่น ๆ ที่เราได้คุยกันไป สิ่งที่น่าประทับใจคือการเปลี่ยนแปลงของตัวละครทั้งสองครับ จากคนที่ชีวิตกำลังดำดิ่ง พวกเขาค่อยๆ ค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเองอีกครั้ง ศิลปินเริ่มกลับมาสร้างสรรค์ผลงานด้วยแรงบันดาลใจใหม่ๆ ผู้ประกอบการเริ่มมองเห็นทางออกของปัญหา และมีพลังในการแก้ไข พวกเขาไม่ได้แค่เรียนรู้ทฤษฎี แต่ได้ลงมือทำจริง ๆ จนกระทั่งนิสัยการตื่นเช้าและการดูแลตัวเอง กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และในที่สุด พวกเขาก็สามารถพลิกฟื้นชีวิตและธุรกิจของตัวเองให้กลับมายอดเยี่ยมได้อีกครั้ง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าเราจะกำลังเผชิญกับความท้าทายอะไรในชีวิต หรือรู้สึกว่าศักยภาพของเรายังถูกจำกัดอยู่ การเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นเสมอ หากเรามีระบบที่ถูกต้อง และความมุ่งมั่นที่จะทำตามระบบนั้นอย่างสม่ำเสมอ มันสะท้อนให้เห็นถึงหลักการสำคัญที่คุณโรบินชามาพยายามจะสื่อก็คือ ทุกคนมีศักยภาพที่จะเป็นเลิศได้ แค่ต้องรู้วิธีปลุกยักษ์ที่หลับไหลในตัวคุณขึ้นมา และการตื่นตี 5คือก้าวแรกที่ทรงพลังที่สุดครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่ฟังอยู่ อาจจะเคยเจอสถานการณ์คล้าย ๆ กันในชีวิตจริง หรืออาจจะกำลังเผชิญกับความรู้สึกหมดไฟ สับสน หรืออยากจะยกระดับตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม เรื่องนี้อาจจะเป็นกำลังใจหรือให้แง่คิดดีๆ กับคุณ ในการเริ่มต้นลองทำดู เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของคุณเองได้นะครับ และนั่นก็คือสาระสำคัญ เรื่องราวดีๆ และแนวคิดที่น่าสนใจ ที่เราได้เจาะลึกกันจากหนังสือ The 5 AM Club ของคุณโรบินชามานะครับ ถ้าจะให้สรุปอีกครั้ง หัวใจสำคัญที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะบอกเรา และเป็นสิ่งที่ผมอยากให้คุณจดจำไว้ก็คือ การตื่นตี 5เพื่อเป็นเจ้าของยามเช้า และใช้ชั่วโมงแห่งชัยชนะ ผ่านสูตร 20-20-20 ในการพัฒนา mindset Heart Set Health Set และ Soul Set คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพสูงสุด เพิ่มความสุข และสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตได้อย่างแท้จริงครับ และที่สำคัญ การตื่นเช้านี้จะกลายเป็นนิสัยสำคัญที่ส่งผลดีเป็นลูกโซ่ไปยังเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตคุณด้วย สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกมีไฟ อยากจะเริ่มนำแนวคิดดีๆ จากหนังสือ The 5 AM Club เล่มนี้ไปลองทำดูทันที ผมมีขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้เลยมาแนะนำครับ ลองเลือกสิ่งเดียวจากแนวคิดหรือเทคนิคที่เราคุยกันไปวันนี้ทั้งหมด ที่คุณคิดว่าทำได้ง่ายที่สุด และจะส่งผลดีกับชีวิตคุณมากที่สุดในตอนนี้ แล้วเริ่มลงมือทำสิ่งนั้นเล็กๆ น้อยๆ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นแค่ลองตั้งนาฬิกาปลุกให้เร็วขึ้นกว่าเดิม 15 นาทีในวันพรุ่งนี้ หรือลองทำกิจกรรม Move สัก 10-15 นาทีหลังจากตื่นนอน หรืออาจจะลองเขียนสิ่งที่อยากขอบคุณ 3 อย่างก่อนเริ่มวัน เลือกอะไรก็ได้ครับ ที่รู้สึกว่าอันนี้น่าจะพอไหว ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าคุณสามารถนำแนวคิดจากหนังสือ The 5 AM Club เล่มนี้ แม้เพียงข้อเดียวไปปรับใช้ได้อย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของคุณในอีก1ปีข้างหน้า หรือแม้แต่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง และที่สำคัญ การตื่นเช้านี้จะกลายเป็นนิสัยสำคัญที่ส่งผลดีเป็นลูกโซ่ไปยังเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตคุณด้วย สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกมีไฟ อยากจะเริ่มนำแนวคิดดีๆ จากหนังสือ The 5 AM Club เล่มนี้ไปลองทำดูทันที ผมมีขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้เลยมาแนะนำครับ ลองเลือกสิ่งเดียวจากแนวคิดหรือเทคนิคที่เราคุยกันไปวันนี้ทั้งหมด ที่คุณคิดว่าทำได้ง่ายที่สุด และจะส่งผลดีกับชีวิตคุณมากที่สุดในตอนนี้ แล้วเริ่มลงมือทำสิ่งนั้นเล็กๆ น้อยๆ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นแค่ลองตั้งนาฬิกาปลุกให้เร็วขึ้นกว่าเดิม 15 นาทีในวันพรุ่งนี้ หรือลองทำกิจกรรม Move สัก 10-15 นาทีหลังจากตื่นนอน หรืออาจจะลองเขียนสิ่งที่อยากขอบคุณ 3 อย่างก่อนเริ่มวัน เลือกอะไรก็ได้ครับ ที่รู้สึกว่าอันนี้น่าจะพอไหว ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าคุณสามารถนำแนวคิดจากหนังสือ The 5 AM Club เล่มนี้ แม้เพียงข้อเดียวไปปรับใช้ได้อย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของคุณในอีก1ปีข้างหน้า หรือแม้แต่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง จำไว้นะครับว่า การอ่านหรือการฟังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเรากล้าที่จะลองทำดูเท่านั้น หนังสือเล่มนี้เป็นเพียงเครื่องมือและแผนที่นำทาง แต่คนที่ต้องออกเดินทางคือตัวคุณเอง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสนุกกับการนำไปปรับใช้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ นะครับ ที่ติดตามฟังพอดแคสต์สรุปหนังสือ The 5 AM Club ของเราในตอนนี้จนจบ หวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจ และไอเดียดีๆ กลับไปไม่มากก็น้อย และพร้อมที่จะนำไปลองทำดูนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ และไม่อยากพลาดสาระสำคัญจากหนังสือดีๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆ นี้ให้คนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุดเลย กด subscribe หรือติดตามช่องลองทำดู just try it พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ที่เราตั้งใจคัดสรรมาเพื่อคุณ สำหรับหนังสือ The 5 AM Club เล่มนี้ แนวคิดไหนที่คุณฟังแล้วรู้สึกปิ๊งที่สุด หรือมีส่วนไหนที่คุณอยากจะนำไปลองทำดูเป็นอย่างแรกครับ หรือถ้าใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว มีแง่มุมอื่น ๆ ที่ประทับใจ หรือข้อคิดที่อยากจะเสริม คอมเมนต์แบ่งปันกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมรออ่านความคิดเห็นของทุกคนอยู่ และเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังท่านอื่น ๆ ด้วยครับ มีหนังสือเล่มไหนอีกบ้าง ที่คุณอยากให้เรานำมาสรุปและลองทำดูด้วยกันในครั้งต่อไป แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว แล้วอย่าลืมนะครับว่าทุกการลองทำดูคือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเสมอ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ